เดี๋ยวแกะดูนิดนึง นะครับ ตามความคาดหมายนะ ประตูบางขนาดนี้
เพลาหลังเพลากลางนะครับ จากที่ดูด้วยตาเปล่า ถือว่าโอเคค่อนข้างเดิมรถไม่ผ่านน้ำมาแน่นอนนะสำหรับ Dragon Eye คันนี้นะครับ
อีกหนึ่งคันนะครับที่แฟนเพจขอมานะครับ อยากดูรีวิวแบบละเอียดยิบๆนะครับ กับตัว Dragon Eye นะครับ คันนี้เป็นปี 2001 นะครับ หรือว่า 01 นั่นเองนะครับ เป็นตัว SLX เครื่อง 2005 นะครับ ประมาณนี้ ภายนอกนะครับ เบื้องต้นคันนี้เนี่ยจากที่ผมเช็คดูแล้วนะครับ อย่างละเอียดเลยนะครับ คือรถก็มีการทำสีมาใหม่นะครับ ค่อนข้างที่จะพร้อมใช้ นะครับ แต่ว่าบางนะครับ ไม่ได้มีชนหนักแต่อย่างใดนะสำหรับคันนี้แค่มีการทำสีใหม่เฉยๆนะครับเอ้ยแต่ฝาหลังหนานิดนึงนะครับ ตัวถังบางนะครับ บางจัดๆก็ตามนี้นะครับ แก้ม บางฝากระโปรงบางนะครับ รอบคันถือว่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณเกือบ 100% นะครับสำหรับ Dragon Eye คันนี้นะครับ ภายนอกเนาะอย่างพวกตาไฟนะครับ ใหม่จัดๆนะครับ แล้วก็ น่าจะเปลี่ยนโคมมาใหม่นะครับ เพราะว่าของเดิมนะครับ จริงๆตัวนี้จะต้องเป็นแก้วเป็นกระจก แต่อันนี้เหมือนจะเป็นพลาสติกนะครับ นี่ตามนี้ก็มีการเปลี่ยนมาใหม่ก็งามขึ้นนะครับ แต่ไม่ใช่ของแท้ติดรถแน่นอนนะ กระจังหน้ายังดูสวยอยู่ไฟนะครับ ไฟหน้ามุมไฟเลี้ยวกันชนโอเคนะครับ ภายนอกของคันนี้อย่างที่บอกเลยนะครับ น่าจะมี 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าสีเนี่ยเขาเพิ่งทำมาได้ ประมาณนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับรถคันนี้ประมาณนี้เลยแม็กยางก็ตามนี้นะครับ ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็ยางรู้สึกว่าจะ เป็นปี 2021 ด้วยนะครับ ยางก็ปีเดียวนะครับ ค่อนข้างใหม่ ตามนี้นะสำหรับภายนอกนะครับ ก็มีการจัดทรงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แชสซีไม่คดไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ยังโอเคอยู่แหนบช่วงล่าง เดี๋ยวต้องไปลองขับอีกทีหนึ่งนะสำหรับคันนี้นะครับว่ามันมีสมรรถนะอย่างไรเนาะเวลาที่ขับนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับภายนอกก็ตามนี้ก่อนเลยนะครับรถแทบจะไม่มีตำหนิอะไรนะครับเนี่ยแชสซีสวยมากนะครับ ไม่ได้ไปพ่นอะไรมานะเนี่ยอันนี้ของเดิมโรงงานเลยนะเนี่ย ดูสวยอยู่นะครับ ก็โอเคประมาณนี้ ส่วนทางด้านประตูนะครับ บางนะครับเนี่ยฮะบางจัดปิดเปิดสนิทมาก นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดแน่นอนนะครับ เนื้อสีดูดีอยู่นะครับแต่แกะดูนิดนึง นะครับ ตามความคาดหมายนะประตูบางขนาดนี้แสดงว่ารถไม่เคยถูกชนมาแน่ๆแล้วนะครับ ตะเข็บสวย แผงประตูนะครับ ภายในอาจจะดูโทรมนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับเลวร้ายมากนะครับถ้าสายตาผมมองเนี่ยอยู่ประมาณ น่าจะสัก 80% นะเพราะว่ามีบางจุดที่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นฝาปิด ทางด้านนี้นะครับไม่มีนะครับฝาปิดไม่มี ก็อย่างนี้เลยนะครับ แผงประตูไฟฟ้าเมื่อกี้ผมลงปิดเปิดแล้วใช้งานได้ทุกจุดนะครับก็กระจกไฟฟ้าปรับได้ปกติเลยไม่มีปัญหาอะไร ภายในเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ไม่ขาดนะครับแต่ดูไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับตามนี้ ด้านหลังนะทางด้านแคปอันนี้เขาเพิ่งแกะออกไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับเอาไปซักนะครับเนื่องจากว่า มีคนมาลองนะครับแล้วทำกาแฟหก เละเลยนะครับแล้วก็เอาไปซักเอาไปล้างอยู่นะครับตรงนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะสำหรับตรงนี้ ก็ภายในก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับอย่างที่ผมบอกนะครับเรื่องภายในนะครับที่ผมมองว่ามัน ไม่ค่อย 100% เท่าไหร่นะครับก็อยู่ประมาณสัก 80% ได้นะครับ ตามนี้แต่ว่าคอนโซลไม่บวมนะใช้งานได้ปกติช่องแอร์นะครับปกติ นะครับก็จะมีช่องนู้นนะครับที่แกนหัก แต่ว่า2ช่องกลางใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีปัญหา ช่องนี้นะครับก็ปกติไม่มีปัญหานะครับนี่ครับปิดเปิดอย่างนี้เลยโอเคหน้าปัดเดินไมล์เดิมนะครับสวยเสียดายนะครับว่าตัวนี้หน้าปัดไม่เป็นสีบอลนะครับไม่เป็นสีเงินเนาะก็จะเป็นสีดำธรรมดานะครับก็ตามนี้นะสำหรับภายในจากที่ผมดูแล้วก็ตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าผมเดานะ ว่าไอตัวคอนโซลตัวนี้นะครับตัวคอนโซลตรงเกียร์นะตรงนี้น่าจะเป็นของ 4 wheel นะครับเพราะว่ามันกว้างกว่าปกติและมีการตัดออก นะครับน่าจะของเดิมไม่ใช่แบบนี้ของเดิมนะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดามันก็จะลงบล็อกของมัน นะครับอันนี้เดานะครับว่าน่าจะเป็นของตัว 4 wheel แล้วเอามาใส่ประมาณนี้นะครับตำหนิก็ตามนี้เลยครับภายในที่ผมรีวิวเลยนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรละภายในนะครับตำหนิก็ตามนี้ก่อน ทางด้านนี้โอเคนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็น แต่ตัวนี้นะมันของ Dragon Eye นะครับเนี่ย แต่ว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันคนละชิ้นไงผมไม่แน่ใจนะครับก็ ใครที่เป็น FC Fanpage อยู่นะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับว่าตัวนี้สรุปว่ามันใช่ไหมว่ามันเป็นของตัวเกียร์ 4 wheel ใช่ไหมนะครับตัวนี้นะครับนอกนั้นก็ตามนี้นะสำหรับภายในถ้าได้เบาะหลังมานะครับเนี่ยก็ครบๆนะครับจากที่เขาไปซักอยู่นอกนั้นก็ตามนี้เลยสภาพภายในไม่ได้มีตำหนิอะไรเพิ่มเติมละนะครับแต่ก็จะมีตำหนิบางส่วนนะครับที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับพวกฝาปิดต่างๆนะครับก็มีหลุดร่วงหายไปนะครับก็เดี๋ยวพยายามจะตามหาให้ครบนะแต่ผมจะแจ้งเจ้าของให้นะครับว่า มันยังอยู่ไหมจะได้เอามาใส่มาดูทางฝั่งด้านข้างคนขับนิดนึงนะครับ ประตูนะครับจากที่ผมลองปิดเปิดดูเนี่ยมันสนิทนะครับกึบดีนะครับแล้วก็ บานประตูค่อนข้างบาง ก็น่าจะการันตีได้ส่วนหนึ่งนะครับว่ารถไม่เคยถูกชนประตูมานะครับเราแกะดูก่อนนิดนึง นี่ครับ ตะเข็บสวยมากนะครับทางด้านบนล่ะโอ้แกะยากติดกาว มองไม่เห็นนะครับเขามีติดกาวสองหน้ามานะครับเนี่ย เพื่อให้ไอ้ตัวนี้มันหนีบแน่นนะครับก็เป็นวิธีการแก้ที่คลาสสิกมากนะครับในยุคนั้นเนาะ <laughs> ตามนี้ก็โดยรวมโอเคนะครับตะเข็บขอบประตูสวยอยู่นะครับไม่น่าจะมีการชนหนักมาแต่อย่างใดนะสำหรับ Dragon Eye คันนี้เพราะโดยรวมนะครับจากที่ผมเดินเคาะรอบตัวถังเนี่ยมันเนื้อค่อนข้างบางนะครับก็มีแค่ทำสีรอยถลอกมานะครับก็ดูสวยดีสำหรับภายนอกเรียกว่าเกือบ 100% เลย
มาดูช่วงล่างกันนิดนึงนะครับรถมีการจัดทรงนะครับใส่ตัวช่วยโหลดมาแต่แหนบครบนะครับ5เส้นเพลาหลังเพลากลางนะครับจากที่ดูด้วยตาเปล่าถือว่าโอเคค่อนข้างเดิมรถไม่ผ่านน้ำมาแน่นอนนะสำหรับ Dragon Eye คันนี้นะครับค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะช่วงล่าง
มาดูทางด้านห้องเครื่องนะครับแล้วก็ตัวเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับแล้วก็พวกคานแก้มต่างๆนะครับเริ่มจากแก้มก่อนแล้วกัน น็อตค่อนข้างคมนะครับนี่ตามนี้นะครับค่อนข้างคมอยู่แล้วก็ซุ้มห้องเครื่องนะครับไม่มีสนิมนะ ก็น่าจะโอเคนะครับสีเดิมด้วยนะครับเนี่ยฮะ ไม่มีสนิมไม่ผุด้วยนะครับ การันตีได้แล้วนะครับว่าไม่น่าจะผ่านน้ำมาเลยแม้แต่อย่างใดนะคันนี้นะครับ แก้มซ้ายนะครับสวยจัดเลยเพราะว่ามันบางมากนะครับน็อตคมจัดเลยไม่มีขยับ คาน นี่คานนี่มันเป็นของเดิมโรงงาน นะครับคานเดิมโรงงานคานหน้านะครับ เพจ น่าจะเดิมโรงงานแต่ว่ารอยเขามีการทำสีมานะครับน่าจะมีการแกะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะมันล้วงไม่ถึงนะต้องแกะกระจังนะครับตรงนี้ เราถึงจะล้วงสัมผัสเดือยได้นะครับว่า เพจแกะหรือไม่แกะนะครับแต่สำหรับตรงนี้ค่อนข้างที่จะมันเป็นเพจเดิมโรงงานนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเคยแกะไหมถ้าแกะก็เต็มที่แค่ทำสีเพราะว่าจากที่ดูเนี่ยคือคานมันเป็นคานเดิมเนาะไม่น่าจะเคยชนอะไรมานะสำหรับตรงนี้ส่วนเรื่องตัวเครื่องยนต์นะครับก็มีการทำท่อดีมาใหม่นะครับแล้วก็มีใส่กรองแห้งที่เป็นหัวเห็ดโตๆอย่างนี้เลยเสียงลั่นมากนะครับสำหรับกรองตัวนี้นะเสียงบุบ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 เลยนะครับก็ ดังอยู่ถ้าใครรับไม่ได้มองผ่านไปเลยนะแต่ถ้าใครไม่ติดนะครับไม่ซีเรียสก็โอเคครับอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ประมาณนึงแต่ถ้าใครไม่ชอบอย่างที่ผมบอกแนะนำนะครับให้มองผ่านไปเลย เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้ 2005 นะครับค่อนข้างแห้งนะ แห้งจัดเลยนะคันนี้นะครับเครื่องแห้งมาก พวกสายพาน2เส้นนี้นะครับหน้าเครื่อง ดูแล้วใครซื้อไปไปเปลี่ยนเองดีกว่าผมว่านะครับซื้อของดีๆใส่นะครับตอนนี้มัน ดูแล้วน่าจะอีกไม่นานนะครับก็กันเหนียวเปลี่ยนไปเลยหรือว่าจะลองพูดคุยกับเจ้าของเปลี่ยนให้ก็ได้เพราะตัวนี้ไม่กี่บาทนะครับหลักร้อย ส่วนเรื่องคอมแอร์ต่างๆต้องไปลองสตาร์ทนะครับแล้วลองเปิดแอร์ดูว่ามันใช้งานได้ไหมเพราะว่าปกตินะครับสเปครุ่นแบบนี้เนี่ยคอมแอร์เริ่มจะค่อนข้างงองแงแล้วนะครับดีกว่าเราไปเขาเรียกอะไรซื้อแล้วมันไปพังที่ตัวเรานะครับต้องมาเสียค่า maintenance ลูกหนึ่งก็ 3,500 ถึง 5,500 แน่ๆนะครับสำหรับตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะเช็คให้อย่างละเอียดเลยนะครับว่าคอมแอร์มันปกติหรือเปล่าต้องไปสตาร์ทเปิดแอร์ดูนะครับแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันทำงานได้ขนาดไหนนี่ครับ ประมาณนี้คือเสียงกรองนะครับดังมากอย่างลั่นเลยผมบอกเลยนะครับแต่ว่าเสียงเครื่องเดินปกติ เดินเรียบมากนะครับไม่มีโขกเลยนะ เสียงฟังดูดีจัดๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ ควันไม่ไหลด้วยนะครับไม่มีควันออกนะครับไม่มีไอออกไม่มีละอองออกเลยนะครับเนี่ย ไม่มีเลยนะครับ เครื่องค่อนข้างแน่นนะ Dragon Eye คันนี้นะครับการันตีได้นะครับส่วนหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเหลือไปลองขับนะครับว่ามันพร้อมใช้งานประมาณไหนนะครับแล้วก็มาสรุปกันนะครับว่าค่างวดเงินดาวเท่าไหร่นะครับถึงจะซื้อคันนี้ได้
เกต่างๆนะครับเจ้าของแจ้งว่าของเดิมหมดเลยนะครับอย่างคันนี้นะวิ่งไม่ถึง 200,000 โลนะครับก็วิ่งน้อยจริงๆนะครับแบตเตอรี่ยังโอเคนะครับเกจความร้อนวัดรอบวัดน้ำมันเครื่องนะครับเกจน้ำมัน น้ำปัดเดินไมล์เอาง่ายๆนะครับใช้ได้ทุกจุดไม่มีปัญหาอะไรแอร์นะครับอย่างตอนนี้ผมเปิดอยู่เบอร์3นะครับคือตำหนิแอร์เนี่ยผมมองว่าไอเย็นเนี่ยมันคือมันเย็นฉ่ำมากนะแอร์หนาวนะคันนี้แต่ว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเนี่ย ปกติมันน่าจะแรงกว่านี้แต่ว่าก็ไม่ขี้เหร่นะครับรถสภาพประมาณนี้นะปีเก่าประมาณนี้ก็ส่วนตัวผมมองว่าผ่านนะเพราะว่าแอร์มันเย็นจริงๆนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยอะคันนี้นะครับโอ้ค่อนข้างพร้อม โอเคใช้ได้ทุกจุดนะสวิตช์แอร์นะครับทุกเบอร์เลยนะครับแต่ว่าเบอร์1นี่คือเบาจัด เบอร์2ก็ประมาณหนึ่งนะครับเบอร์3โอเคนะครับโดยรวมถือว่าพร้อมใช้นะครับสำหรับคันนี้เบื้องต้นนะคอมแอร์ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วเพราะว่าผมไปเช็คดูแล้วเมื่อกี้นะครับจากที่สตาร์ทเครื่องแล้วก็ลองเปิดแอร์ดูนะครับเดี๋ยวไปลองขับกันนะครับแต่ว่าจังหวะการขับเนี่ยผมอาจจะถ่ายให้ดูได้ไม่ละเอียดนะครับเนื่องจากว่าขับคนเดียวแล้วก็รถค่อนข้างเยอะนะครับไม่มีคนช่วยถือกล้องเนาะสำหรับคันนี้นะที่ลองขับโอเคครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมไปลองขับเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังครับจากที่ไปขับมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าข้อเสียมีแค่เรื่องเดียวนะครับตอนนี้เลยนะตอนนี้นะครับคือช่วงล่างเนี่ยจริงๆเนี่ยมันตึงนะครับขับปล่อยมือได้ปกตินะครับมุมเลี้ยวอะไรเงี้ยคมหมดแต่ว่ามันมีอาการโดดนิดๆนะครับผมมองว่าน่าจะเป็นกระโชกนะครับก็น่าจะต้องปรับแก้นะครับส่วนเรื่องค่างวดนะครับจากที่ผมคุยเนี่ยสุดๆเลยเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณ 3,000 3,000 ต้นเท่านั้นเองสำหรับ Dragon Eye คันนี้ถ้าใครจะซื้อนะครับเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับแต่ถ้าใครเครดิตไม่ถึงนะครับก็ดาวน์นิดหน่อย10,000ถึง 15,000เต็มที่ไม่เกินนั้นนะครับก็ลองดูนะครับรีวิวให้สุดๆแล้วคันนี้อย่างละเอียดแล้วนะครับสรุปเลยว่าราคาแบบนี้สภาพแบบนี้ก็ซื้อได้นะครับแต่ก็ต้องพิจารณาอีกทีนึงนะครับลองเปรียบเทียบจากที่อื่นดูนะครับหลายๆที่นะครับแล้วก็ลองยื่นจัดกับไฟแนนซ์ที่ผมบอกไปแล้วนะครับที่ใครโทรเข้ามาพูดคุยนะผมก็จะแจ้งรายละเอียดไปแล้วนะครับก็ตามนั้นเลยสามารถไปยื่นจัดได้เลยนะครับก็ยังมีอีกหลายๆคันนะครับที่ขอกันเข้ามาแล้วยังติดค้างอยู่ที่ผมยังรีวิวไม่ครบนะครับก็จะทยอยนะครับพยายามจะรีวิวให้ครบที่สุดนะครับเท่าที่ทำได้แต่ว่าวันนี้สำหรับสถานที่ตรงนี้ผมน่าจะพักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมมีคิวต้องไป สระบุรีก่อนนะครับแล้วก็อาจจะวนไปทางลพบุรีนะครับอีกทีหนึ่งแล้วก็จะอัดกลับเข้ามาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับก่อนจะไปกรุงเทพเนาะก็จะมารีวิวซ้ำให้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนเท่าไหร่นะครับถ้าไงก็ฝากไว้ด้วยนะกันนะครับกับคลิปนี้นะครับ Dragon Eye เนาะรีวิวให้แล้วนะครับอย่างละเอียดนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกัน เจอกันอีกที่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ